สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนเทคนิคการจำอักษรสามหมู่กับครูนิดนิดากันค่ะ ไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ ไตรยางค์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็นสามหมู่นั่นเองค่ะ อักษรสามหมู่ แบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ เรามาดูเทคนิคการจำนะคะ อักษรสูง ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผีก็คือผอผึ้งค่ะ ฝากก็คือฝอฝา ถุงก็คือถอถุงและถอฐาน ข้าวคือขอไข่และขอขวด สารก็คือสอเสือ สอฤาษีและสอศาลาค่ะ ให้ก็คือหอหีบ ฉันก็คือชอชิงค่ะ เรามาดูอักษรกลางนะคะ อักษรกลางมี 9 ตัว กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เรามาดูเทคนิคการจำอักษรกลางกันค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่งค่ะ ไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็กและดอชฎา ตายก็คือตอเต่าและตอประตักค่ะ บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปลา โอ่งก็คือออ่างค่ะ
อักษรต่ำมี 24 ตัว ซึ่งเราจะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวได้ดังนี้ค่ะ อักษรต่ำคู่ คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี 14 ตัวดังนี้ค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ มาดูเทคนิคการจำอักษรต่ำคู่กันค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อก็คือพอพาน พอสำเภา ค้าก็คือคอควาย คอคน คอระฆัง ฟันก็คือฟอฟัน ทองก็คือทอทหาร ทอมณโฑ ทอธง ทอผู้เฒ่า ซื้อ ซอโซ่ ช้าง ชอช้าง ชอเชอ ห่อ หอนกฮูก ครบ 14 ตัวพอดีเลยค่ะ ต่อไปอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี 10 ตัวค่ะ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูเทคนิคการจำอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูก็คืององู ใหญ่ก็คือยอหญิง นอนก็คือนอหนู อยู่ก็คือยอยักษ์ ณก็คือนอเณร ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลีก็คือลอจุฬา โลกก็คือลอลิงค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการจำอักษรสามหมู่ สูงกลางต่ำนะคะ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีทั้งหมด 11 ตัวค่ะ อักษรกลางได้แก่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง มีทั้งหมด 9 ตัวนะคะเด็กๆ ส่วนอักษรต่ำคู่ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ มี 14 ตัวค่ะ อักษรต่ำเดียว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มี 10 ตัวค่ะ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนอีกนะคะเด็กๆ